อีแล้ว ว่าอ่ะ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  อ่ะ อ่ะ
แม่ แม่ทำไม
Oh man,
โก เอะ
I should have finished those deep fried chicken wings from last night.
อ่ะ
ที่เราลอง
หา save เกมก่อนนะ ขอตัวไป save เกมก่อน
แม่
โอเค save เกมเรียบร้อยแล้ว นะครับผม
แม่เอาแล้วใช่ไหม
ผมต้องอัปเดตอีก เดี๋ยวเราจะไปเล่นนี่ก่อน ไป
อืม นี่ ไป
เป็นอะไร เจ็บมือ
รวมแล้ว
โอ้ ไขมันเต็ม
เจ็บ
ไปเลย
โชคดีไปไหนอ่ะ ฮะ ฮะ โชคดีเกินไปละ
ไปยิงดังได้ไง ให้กีป้ามันลงเนี่ย กีป้าลงหัว ไม่ได้มันอ่ะ
นี่ได้นะ
เดี๋ยวจริงต้อง
ก็มากันแล้วนะ
อืม
ผม เดี๋ยวผมก็จะ ถ่ายคลิปต่อ นั่นแหละ ไม่ได้ถ่ายคลิปนาน นานเกิน
มาให้ไปกิน
โห กว่าจะเข้าได้ ฟังนะฟังจะ ได้
I trained myself for this on Bermuda. Quiet, please. I need to focus. I will ensure the Yagami name lives on.
ฮะ เพื่อ
ฉันมีสิ่งนี้
มีเสียงไหนเราก็มีนะ
ไปตรงนั้น
มีเสียงไหนเรามีเสียงนี้
ฉันมีสิ่งนี้
ฮ่าฮ่า เก่งแล้วเนาะ
Ah.
เนาะ
Wow.
ขอบคุณนะ ช่วยด้วย ช่วยด้วย พบศัตรูแล้วช่วยด้วย
คือโกง ไม่ไหวอ่ะ
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
First blood.
เอ๊ะ เดินเดินนะ
Double kill.
คุย
Alah.
ที่การที่จะไม่นอนก็เดอะ
ใครนะ
Padahal
Time to get some pizza and regroup.
duduk luar nah.
เล่นสักดานนึงก็ได้นะ ว่า
ไม่ต้องการแฟน
ขี้เกียจ
ต้องการแฟน ต้องการ
ทุกคนไม่พอมันผมไหม นี่ไม่ได้
First blood.
เอ๊ะ ใส่ตึงอ่ะใส่
Double kill.
ใส่ตึง อืม พูดว่างั้นเลย
Ace!
ใส่โคตรตึง เฮ้ย ไอ้ปากหมี
Time to get some pizza and regroup.
เป็นไงผมแพ้ผมจะ ทำคลิปตลกไหม ถ้าไม่ทำคลิปตลกนะ ไอ้
นี่แหละ ที่ติดกันลื่น
กดไลค์ให้ผมด้วยก็แล้วกันนะ
ใช่เหรอ ชื่อหนู สูงก็สูง สูง
พบศัตรูแล้ว
First blood.
เฮ้ย
Double kill.
เอาเรื่องจัด นั่น
Ace.
ไอ้
Time to get some pizza and regroup.
เลยแอบ
First blood. Double kill.
อ้า
พบศัตรูแล้ว
คุณดูตายบอกเล่นหนักว่าตายตายพิงแน่ๆตายพิงเนี่ยบอกเลยตายพิงนั่นตาย
Triple kill.
ตายหงตายหงไปจะขอตัวลาไปก่อนนะเดี๋ยวเราขอตัวลาไปก่อนนะ
Oh man, I should have finished those deep fried chicken wings from last night.
บ๊ายบา ย พ่อไก่
I'm starving.
Bila bomo suruh makan apa-apa sehari. Berapa reti.